ปลากัดแล้วนะครับ นี่ครับ อยู่ไหมครับ น่าจะอยู่นะครับตัวนี้ นี่ครับ เหมือนจะมีไซส์ตัวนี้ นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับ สายยางสีเขียวเหมือนเดิมครับ สายยางนะจ่าครับ ไซส์น่าจะสวยอุ๊บ อ้าวหลุดพอดี <laughs> นี่ครับตัวนี้ อุ้ย ไซส์สวยๆครับ ตัวนี้น่าจะเกือบโลครับ สวยๆครับ